แบบ อันตอนนั้น เจ้า เห็นดารา เห็นอยู่สิเด็กก็
เหมือนกัน ไอ้ตอนที่เนี่ยมักแหงนะ
แม่นะ
อืมมักทับทิม
อย่างอันเออ
ว่าจะเห็นแล้วฟ้าวแลนไปจะไปข้อท้ายห้องวีก็ขนาด
สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้อเนาะสบายดีกันยามเช้าๆเด้อการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LySaoLao ล้องชานเนาะ ซึ่งตอนนี้น้องลี่กำลังเฮ็ดแกงนอเนาะนี่ เฮ็ดแกงนออาหารพื้นบ้านลาวนี่ อันนี้จะเป็นนออันนอเดอกรด
เขาเอิ้นนอบอนนอ
เออนอบอน
นอนอเฮีย นอไม่อย่าง
นอไม้ยามแลงหั่นน่ะอยู่ฝั่งลาวสิเอิ้นนอบอนมันยังบ่แม่นนออัน นอเผาเด้อทุกคนนอไฟไหม้หั่นน่ะยังบ่แม่นเทื่อเด้ออันนี้แม่นมันยังเป็นตอเป็นอัน ต้นอยู่เนาะนี่มื้อนี้เราสิแกงใส่อัน มักอึเนาะแล้วก็เห็ดเห็ดหูหนูนะนี่ แล้วก็ผักขะแยงเนาะอันนี้แม่นใส่ เอ็ดตามสูตรไผสูตรลาวเลยเนาะอันนี้แม่นสูตรมัวเลย ใส่ลงไป แล้วก็ปรุงรสตามที่มักเลยเนาะ แล้วก็มื้อนี้น้องลี่จะมาถามแม่แล้วก็เอื้อยเนาะที่ว่าอันคิดไปคิดมาแล้วคิดออกเนาะเพราะว่าตอนตะกี้หันสองสามปีหลังมาเลย <laughs> ประมาณสองสามปีก่อนนี่แหละเนาะที่แต่แต่ตอนยังบ่มีโควิดพู้นเนาะแล้วทีนี้อันมีดารามาจากไทยเนาะเป็นดารา แสดงหนังตั้งแต่โดนเลยเนาะตั้งแต่จื้อความได้ ฮู้จื้อความได้กะฮู้ชื่อเห็นผู้นี้แล้วสินะแล้วทีนี้มื้อนั้นหั้นเพิ่นได้มาลาวเนาะ เพิ่นได้มาลาวแล้วทีนี้ อันแม่กับเอื้อยแล้วก็จุปับแม่ป้าป้าติ้งหั้นนะน้องนิ่งหั้นนะแม่น้องนิ่งหั้นรับทีนี้เราไปไปเวียงเนาะแล้วนี้ล่ะอันดาราหันพัดมาเวียงหันแล้ววันนี้จุครอบครัวของน้องลี่นี่ก็ได้ไปเห็นเนาะเห็นครั้งแรกแล้วทีนี้แต่บ่มีน้องลี่เด้อเนาะมีแต่ครอบครัวเนาะตอนนั้นหันจักแม่นไปเอ็ดอีหยังบ่แหละเนาะจึงสิมาสัมภาษณ์แม่อีกเทื่อนึงเนาะว่าสิอันหลังจากที่เห็นแล้วสิรู้สึกแนวใดเนาะสิสิคืออยู่ในโทรทัศน์ที่เราเห็นบ่เนาะสิตรงปกบ่เนาะหรือว่าสิเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกันเลยเนาะอยู่ พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยก็น่าจะฮู้ดีเนาะน่าจะเห็นตลอดเนาะแต่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวนี่ก็มี มีอันดาราไทยเที่ยวมาตลอดเนาะมาคอนเสิร์ตมานั่นมานี่มางานเนาะก็มีอยู่เห็นอยู่ YouTube อยู่เนาะแต่ว่ายังบ่ได้เห็นตัวจริงจักเทื่อมีแต่แม่เห็นเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาท้าสัมภาษณ์แม่กับเอื้อยเนาะว่าเป็นจั่งใดความรู้สึกหลังจากที่ได้เห็นเนาะแล้วก็พร้อมกินข้าวเช้ากับแกงหน่อบ้านๆของเราในมื้อนี้เนาะทุกคนนี่หน้าตามันทุกคนอาหารเช้าของเรามื้อนี้ก็ <laughs> มีสำเนียงเนาะอันนี้คั่วผักบงแกงหน่อไม้บ้านๆแล้วก็
นอ อ่ะบ่วงมาไล่เหรอ
มกอันมกไข่ปลาเนาะแล้วก็ไข่นึ่งไข่นึ่งเอามาป้อนหลานเนาะมามากินข้าวเช้านำกันเด้อทุกคนตั้งกล้องก่อน
แกงนอที่
ก้มหัวมาเด้อทุกคนกินข้าวเช้า
แซ่บ
ใช่ปะช่วงนี้น้องเพนเค้กมาอยู่พี่นำมาช่วยเวียกช่วยงานเฮ็ดเหือนเมียนั้นเมียนี้เข้ามื้อนี้โคแข็งๆเนาะนึ่งดึกว่ะ <laughs> นึ่งแต่สองโมง
อืม จะไปส้นยางว่ะแม่มื้อเช้าคือบ่ตื่นแต่เช้า
บ่ได้ไป
จักโมงแม่นสี่โมง
สี่โมงป่า
ขึ้นจะแค่
เจ็บท้อง
ได้ยินเสียงออมแอมออมแอม
พ่อมึงมันดังไฟมาเจ็บท้องลุกขึ้นมันลุกมามันดังไฟเลย
ชื่อนอกกับอื้อคือกันเลย
นอนอย่างนี้แซ่บนะ
มัน
ตะกวงมาสั่นน้ำมันเชิญ <laughs> มันคอตะกวง
เพื่อนอยู่ป่ะ
เห็น
ย้ายเยอะบึงบึงเนี่ยเอาโน่เอาแก่แท้แก่บ่า
นั่นไรคนห้าเนาะเก๊กแด่
ไม่ได้เอาแก้แม่เอาอ้อนได้ไหม
ก็ นอกที่เอาไปห้าทุกคน อืมอันนี้คืออะไรกิน
มันกัดออมแล้วมันสิกล้ากิน
เอาไปป้อนมันอยู่
พอคดบ่อยู่เด้อทุกคนพอไปสิเด้อก่อนแม่ไปบ้านอ่ะ
แปลงกบกบไม้
อืม ไปเหนือบ้าน แม่ อันตอนนั้น เจ้าเห็นดารา เห็นอยู่สิเด้อก็
เหมือนกันเซ็นเตอร์
เออ เป็นเจเซ็นเตอร์
อืม
เป็นอะไรเด้อ
ไปกับไอ้ต๊อด
เธอละคนเธอละคนเนอะเออไปเฮ็ดเด้อตอนนั้น
ไปเล่นเนาะ
ไปเที่ยว
ไอ้ต๊อดได้อะ
อืม
คือว่าเออตอดกับปะติ้งกันไปนำ
ไม่จะไป จักจะไปเฮ็ดเดี๋ยวบ่บ่จื้ออะ
ต้องไปเล่น
เออปลอมอีก
ป้อมไปไปตี
ไปแค่นั้นแหละ
บ่
ไม่ได้ไปหรอ
มีแต่ไอ้ต๊อดกับปะติ้งแล้วก็บักบอล
อืม เออปลอมเราไปไทยพุ่นเนาะจึงเห็นดาราเนาะ ช่วงไปพา พาผู้เดินผู้เดียวไป เป็นเด้อเด้อเห็นแล้วเป็นเด้อเด้อ อ่ะเริ่มจากเอื้อย
ไอ้ต๊อดที่เนี่ยมักแหงนะ
แม่นะ
อืมมักทับทิม
อย่างนั้นเออ
ว่าจะเห็นแล้วฟ้าวแลนไปซะไปข้อท้ายห้องอีกก็นะ
เห็นเอื้อยทับทิมเด้อทุกคน ไปขอถ่ายรูปแด้
อืมตัวใจใจน้อยๆซุ่ง
อืม
นี่นะ
ตัวจริงงามกว่าในรูป
งามก็ในทีวีงามก็ในนั่ง
อืม ตัวใจน้อย
อืม จุงสูงอ่ะ
อืม
อ๋อค่ะแม่น้องบอลเด้อทุกคน เป็นผู้ที่ไปถ่ายรูปนำเนาะ
อืมจากยูเซอร์หรือบ่ฮู้พะนะ
เออ เออมื้อหน้าที่ได้ลองคนเบิ้งเอามาเบิ้งก่อน
สมัครเลยเจ้าเห็นแล้วสฟ้าวแลนไปเบิ่ง
อืม
มันบ่อาย
อืม
ไปยืนแล้วเพียงเลย
อืมแกงขี้แรงบ่
เสียงเนี่ยเพราะว่าเพิ่นใส่เสื้อสูงๆไง
อืม แล้วก็ผู้สูงใหญ่ติ
ก็บ่ปานใดธรรมดา
อืม
เป็นคนน้อยคนจ้อย
เรื่องโทรทัศน์ทีวีแล้วแม่นคือเป็นคนหน้าใหญ่เนาะ
อืม
อืม
บัดไปเบิ่งตัวจริงแล้วแม่นบ่ใหญ่นะ
ตัวแท้นายน้อย
ผู้น้อยสิ
อืม
น้อยๆยุ่นเออตัวจริงข้าวก้อนในทีวีป่ะ
อืม
ในทีวีเพิ่นน่าจะปรับแสงปรับน้ำอ่ะ
สู้ซี่กัน
อืม
อยู่ทีวีก็บางช่องก็ขาว
ขึ้นกับบางคนเนาะบางช่อง
ตัวเฮ็ดแสดงจิรีดหั่นอัน
จิงรีด
จิจิรีดเหรอ
ทางจิงรีดพอดี
จิ้งหรีดนั่นแหละอืม
อืม
ดำนะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดเอาแย่ทาเอาทาซี่เอา อาก็เห็นจะจะลาน แท้ๆเฉลี่ยงแหละเห็นแบบหน้าต่อหน้า
คือเดียวเกอว่ะเห็นเกอว่ะ
อืม
เออ เพิ่นมาเฮ็ดเด้อ
แต่ มางามเปิดตัวเดินสักอย่างเลย
อืม ไปขอถ่ายรูปเออตอดก็ได้ถ่ายว่ะ
ได้เอ้ย
เออ
ไปส่องเถอะ
ตอนนั้นเนาะหลายคนเนาะ
อืม
ลงฮ้านมาเนาะ
ได้
ตอนลงท่าฮ้านมาหลายคนก็ไปถ่ายนำ
อืม
เดือนนั้นบ่เคยเห็นเห็นแต่ในโทรทัศน์
ผู้เดียวฮะ
เห็นเขาเดียวบังเอิญ
อืม
บังเอิญ
จุเอ้ยแต้วเอ้ยนั่นก็มากว่าแต่เฮาฮักบ่ฮู้ซื่อๆอืม
บ่ได้เห็น
ไปบ่ถึกแล้วก็บ่เห็น
อืม
บางคนเขาจะฮู้มือว่าสิมาแล้วเขาไปทาเลย
เออ นอกจากเห็นแล้วก็มาแล้วก็มาโซ่กันแน่เนาะ <laughs> ตามที่ปะติ้ง
ไอ้จ้าเนี่ยจะเป็นงามอะไรว่าแหละ สมัครเพลง ตื่นเต้นอีก
น้อยสุดแล้วเนาะที่ได้เห็นดาราไทยเนาะ
อืม สิน้อยสุดสิเขาถึงเพราะว่าเพิ่นนั่นแบบมีคนกันเด้
อืม อืม หมดแล้ว
แน่นอย
<laughs>
บัดการมาไปที่มืดเนี่ย
อืม
เวลาอีเมลแบบนี้
พิมพ์แต่เบอร์เฮาก็เอ็ดคือขวดแต่เทือให้แม่บอก
เนี่ย อันแบบนี้มันบ่ได้เอาไง
เป็นแบบนี้แล้วคั่วเลยแล้วนะแม่เอามาผักอันนั้นเดะสัน
ก็เลยก็แซ่บคือกัน
เพราะว่ามีผักมาป่นแต่กระเพาะผักคะน้าค่ะ
เฮาเอามาเฮาซ้อมแล้วเราเอาไว้ชื่อบ่ละ
อืม
อาจจะบ่หาไปทอก
นี่ บ่เอาไปโทรใกล้ๆว่าซั่น
จ้า
ไปเก็บเอาก็ได้เน้นเน้นอยู่นั่นได้เก็บเอาก็ได้
ภาษาว่าอันนั้น อันนั้นมันเป็นตะกินหมด
อืมบาจังไปเก็บเอานอกกัน
อย่างนี้ก็บ่ค่อยชอบเนาะ
แซ่บนะ
สาวงามเนาะ
มันอ่อน
ผักแม่มาเต็มจานนะบ่ตัว
อืม
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วทุกคน แซ่บอยู่ว่ะแม่
อืม
เออเออแบบจำใจขนาด
อืม
แซ่บแล้วแซ่บผักบงบ่พอกิน
แซ่บ
กลัวผักบง
ผักบวงหมดเลย
กลัวผักบงมืดเนาะแกงนอนี่ยังแกงลายโพด ก็ประมาณนี้เด้อทุกคน ตามที่แม่ เว้าเนาะความรู้สึกของแม่กับเอื้อยครอบครัวที่ได้เห็นดาราไทยกะ เป็นอะไรแม่มากวะ
อืมมักแหล้วอยากเห็น
อยากเห็นอีกวะ
อยากเห็นอีกบ่ทันได้เห็นหลายคน
อืม
ซีตื่นเต้นเนี่ยเห็นแล้วล่ะ
อืม
<laughs> อยู่ลาวนี่ยังบ่มีเนาะแบบดาราแสดงหนังมีว่ะ
มี
มีเนาะ <coughs> แต่เฮาส่วนหลายแม่นมักเบิ่งหนังไทยหลายกว่าก็เลยว่าติดตามดาราไทย
อืม
ก็ประมาณนี้เด้อก็ยังบ่ถึกคนที่มักที่สุดว่ะคนที่มักที่สุดแม่นเพิ่น
มักที่สุดละมักใบเฟิร์น
อืม เออเนาะยังบ่เคยเห็นมาลาวจักเทื่อก่อนเนาะ
อืมบ่ฮู้เด้
เออหรือว่าหมาเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
ถ้าเห็นคนที่มักนี่เอ้ยถึงจิคักเลย
มักมาทะเลมันเวลาเห็นดาราแม่นเป็นแบบตื่นเต้นได้
<laughs> เออ เออก็มักหมดแต่ว่ามันต้องมีผู้หนึ่งหั้นนะที่เป็นขวัญใจ
มักใบเฟิร์น
อืมนางงามดีเนาะ
อืมงามแต่น้อยมา
อืมงามบ่ได้แบบบ่ได้แป้งเฮงเออ
งามแบบธรรมชาติ
ผู้ใดใบเฟย
ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นแม่นผู้เด้อ
อันนี้บ่เห็นหน้าจึงฮู้
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เด้อเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะขอตัวลากันไปก่อนเนาะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องรจนาลองซานและก็ช่อง LySaoLao ลองซานในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย